ที่รักวันนี้มีเพื่อนจะมาทานข้าวเย็นด้วยนะ ต้องเตรียมให้พร้อมเป็นพิเศษหน่อยจะได้ไม่เสียหน้า
อ๋อแน่นอน ว่าแต่จานหลักอะมีอะไรบ้างเหรอผมจะได้เตรียม
วันนี้โชว์ฝีมือเต็มที่เลย เพราะได้กระทะจีนสแตนเลสด้ามไม้ใบใหม่มาเนี่ย กระทะใบนี้ร้อนเร็วมากทำอาหารได้ไว ไม่ต้องรอนาน สุกทั่วถึงทุกจุดแถมไม่ติดกระทะด้วยนะ
โอ้โห กระทะขนาด36เซนนี่นะกำลังดีเลย ผัดทีเดียวได้เยอะไม่ต้องแบ่งหลายรอบ และที่สำคัญกระทะดูแข็งแรงดีด้วยนะ หนา1มิลลิเมตรไม่เป็นสนิมอีกต่างหาก
ใช่แล้ว พอทำเสร็จทำความสะอาดง่ายมาก แค่เช็ดนิดเดียวก็เอี่ยมเหมือนใหม่ คุ้มจริงๆ
ฟังดูแล้วคุณพร้อมมากเลย งั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกันเตรียมให้ทุกอย่างลงตัวเลยนะ เพื่อรับรองเพื่อนๆ และพวกเขาจะต้องประทับใจในฝีมือของเราแน่ๆเลย
อ๋อใช่เลย <laughs>